มวลน้ำจากแม่น้ำโขงทะลักถึงดินแดนมหัศจรรย์แล้ว อุตุเตือนฝนกระหน่ำซ้ำอีก สั่งประชาชนเขมรเฝ้าระวัง สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่า เอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำที่กำลังสร้างปัญหาให้ประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านอยู่ในขณะนี้ หรือที่ชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นคำสาปของบรรพบุรุษเขมรที่ลงโทษโจรขโมยแผ่นดินนั่นแหละครับ วันนี้ผมมาในลักษณะของการรายงานข่าวนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะซ้ำเติมกันในยามลำบาก แต่จากที่เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปมุมมองของชาวกัมพูชาที่มีต่อสถานการณ์น้ำท่วมไทย ลาว เวียดนาม และพม่ามาแล้ว เชื่อว่าคงจะมีผู้ชมหลายท่านนะครับ จับตาสถานการณ์น้ำในกัมพูชาอยู่เหมือนกัน ล่าสุดนะครับ จากรายงานของสื่อกัมพูชาแจ้งว่า ระวังกันด้วยนะ อำเภอจิตบุรี จังหวัดกระทิ เช้าวันที่ 17 กันยายน 2024 อุทกภัยทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน ถนน โรงเรียน ศูนย์อนามัย และวัดวาอาราม ในหมู่บ้านอัญชัน ชุมชนกุมดาน อำเภอจิตบุรี จังหวัดกระทิ หลังมีฝนตกหนักในชั่วข้ามคืน กระทรวงทรัพยากรน้ำยังออกประกาศให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขง รอการแจ้งเตือนเพิ่มเติมเกี่ยวกับภัยพิบัติอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ก็คือว่าตอนนี้นะครับมวลน้ำโขงจากประเทศจีนที่ปล่อยลงมาจนล้นทะลักเข้าท่วมไทยและลาว ได้ไหลต่อเนื่องไปถึงดินแดนของพวกเขาแล้ว และเข้าท่วมบ้านเรือนบางส่วนของจังหวัดกระทิและสตึงแตรงอันเป็นจังหวัดต้นน้ำโขงของกัมพูชา โดยเส้นทางน้ำต่อไปนะครับก็คือกำปงจาม พนมเปญและกันดารก่อนที่จะออกทะเลที่เวียดนาม และนอกจากมวลน้ำโขงที่ไหลไปรวมกันที่กัมพูชาแล้ว ยังมีรายงานว่าจะมีฝนตกหนักจากพายุติดต่อกันอีกหลายวันทำให้ต้องจับตาสถานการณ์เป็นพิเศษ โดยเฉพาะกรุงพนมเปญเมืองหลวงที่เป็นแอ่งแล้วก็เป็นจุดที่น้ำจากโตนเลสาบกับแม่น้ำโขงจะไหลมาเจอกัน และตัวเมืองก็มีระบบจัดการน้ำที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ ถ้าสังเกตจากหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา คาดว่าอุทกภัยครั้งนี้อาจจะหนักไม่น้อยไปกว่าลาวและไทย ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้ลำน้ำเตรียมความพร้อมและปลอดภัยทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมขอจบการรายงานสถานการณ์ให้หลายๆท่านที่กำลังจับตาดูอยู่ได้ทราบแต่เพียงเท่านี้ โดยในคลิปนี้จะรายงานสถานการณ์เพียงอย่างเดียวไม่ใส่อารมณ์ความรู้สึกใดๆลงในคลิปเหมือนที่สื่อทางบ้านเขาชอบทำนะครับเผื่อหลายๆท่านที่อาจจะสงสัยว่าทำไมคลิปนี้มันถึงจบเร็วๆแบบนี้นะครับอะไรที่เราไม่ชอบการกระทำของพวกเขาเราก็ไม่ควรจะทำตามละกันนะครับทุกคน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมารายงานในวันนี้ก่อนจากกันไปก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ